มอกไม้คนเลยเหรอ ไอ้ป่าเราไม่มี โดน ไอ้
โอ้ยตายพี่โจโอ้ยตาย
ท้ายเรือนะท้ายเรือซ้ายนุก
มานิ่งๆเงียบๆเลยใจเรื่อง
ผักกันโปรโมท มาแล้วครับเริ่มแล้ว ค้างมันอยู่ไหม โอเคขอบคุณครับ เอาผมเตือนกัน โอ้ ให้ออกปากใต้รวยผมจีแล้วไหม
ได้ครับ
สักรูปแล้วยามากะ
กองมือถือปีเนี้ย
อยู่ใน เด็กเกะ เกะเกะที่อยู่ปูนตัวติด
อ๋อเกี่ยวมั้งแต่ยารัดเกี่ยวมั้ง
เปิดเลยกันนะ
นี่ก็อยู่บนโบนี่ไหม
ตึงกับก
ฮะ
ดปุ่มกลางกดปุ่มกลาง ได้ไหม
หนึ่ง สอง
โดน ยามกะครับ
โอ้ยพี่โตอ่ะเร็วแบบรีบๆเลยพี่โต โอ้ยคิดว่า เนี่ย
จิกเขา
ไปได้บีบปะไหม โอ้ยเห็นสวยๆครับ ขอตะขอหน่อยครับ
เยอะเอ้ย อย่ามากะเหนื่อยเลย
ไอ้นกนี้มันกระโดดไปกระโดดมาเลย นี่ครับพี่ โอ้ยตาเลย
ศรัทธา ยิ่งสิ่งใด
บีก็มี พี่เอามา กระเป๋าผ้าเลย
โอ้ยไอพอน้ำเข้าเลย
อ๋อนี่พี่ก็เริ่มแล้วเนี่ยแสบๆแล้วเนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงมือลืมถุงมือนั่นมา
เอาสมองไปหน้าตะกี้นี่สั้น
ไม่พี่จะมันปัด
เหรอ
ใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่ต้นเกียร์ ถ้าเหลือใส่เกียร์ ไม่ ใส่เกียร์ใส่เกียร์
เราไม่ได้เปิดเสียงไว้อะ
จำเป็นนะเนี่ย ไปเจอแล้วซุปเปอร์สตาร์รุ่นเก่าที่เขาใช้กันเยอะๆมีขายอยู่ในกี่หิน ในตัว
โดนโดน
เอาแล้วโอ้
อย่ามากะ
ได้พี่โต
ติดกล้องจนได้
ตีตามนี่อ่ะ
ติดกล้องจนได้
ตีไปทางไหนพี่โต
ตีตรงพี่ตรงหน้าพี่ไปเลย แต่ว่ากินตรงนี้นี่
ฮะ
ตีตรงแต่ว่ากินท้ายเรือนี่กินข้างล่างนี่
เกียร์ได้เหรออย่าเก็บ
อาญาตมองด้วยสายตาแบบตายหลัง
อยากได้กับเขาบ้าง
อยากได้ก็บ้างแต่ว่าแรงไม่มี
หมดแรงเนี่ย
หมดแรงกูกันน่ะ
นอนนะดู
นอนก่อน
ฮะ
ยังเหลือครึ่งทาง
ไม่ใช่เหยื่อพี่ไหนอ่ะ
สายพี่
ใครสักใครเกี่ยวไหม
ตีหมอกเดียวไปครับ
ไม่ เกี่ยวเหรอ
เดียว เข้าปลาเก๋า
อะไรอะไร
ปลาเก๋า
โอ้ยร้อยยัน
เอาแล้วเอาคือวะ
เอ้ยเดี๋ยวรุด เฮ้ยอะไรวะ ฮะ เอา
ใช่เหรอนี่สายพี่อยู่ดู
สายพี่อะไรหมดแล้ว
โอ้
เลย
ปั๊มแม่ตึงตัวเนี่ย อ๋อไม่เก็บไปก่อนผมไปโอ้ตัวใหญ่โต
เฮ้ย เบ็ดไก่นี่
ฮะ
เบ็ดไก่ติดปากมันนี่
กินเบ็ดโลเบ็ดปั๊มอ่ะ
ฮะเดี๋ยว
เบ็ดโซมาดีแล้วเว้ย
อ๋อไอ้เบ็ดโซผมอ่ะไม่ใช่เบ็ดโซ
ไม่ใช่เบ็ดโซพี่ป้อมมาเลย
เบ็ดโซพี่ป้อมเป็นของใครไม่รู้ไม่ใช่ของผม
น่าใช่
ของผมเบ็ดสโลไอ้เบ็ดสโลไอ้อินซีนู้น
ใช่ไหมถ้าเป็นสแตนเลสใช่เบ็ดโซพี่ป้อม
มัน
ใช่ที่มันกดไปอ่ะ
<laughs>
ไอ้เขาว่าตอนนั้นคุมตกไง ที่ผมว่าอินซีด้วยนะ
โอ้ยตัวนี้สวยจัง จ้า ไม่ร้อยจัง
สักโฟโต้ไหมพี่
เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะปลาเก๋าตัวนั้น
ทักรูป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 แล้ว
อย่างผมมาแล้วถ่ายรูปปลาเก๋าราคาแพงตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้
ตรงนั้นแหละ
เนื่องจากว่ามันเยอะ
โอ้ตายแล้วเราแค่เกากิน บ้าจริง
ไม่พี่ปล่อยร่วงกันที่พื้นพอดีวะ
ไม่ขึ้นมาบนแล้วนี่ เดี๋ยวกัน